โอ๊ย กลัวจังเลยกลัวเขาจะไม่คุยกับเรา ถ้าเราเข้าไปคุยด้วยเขาจะคุยกับเราไหมนะ สวัสดีค่ะคุณอมรจิต ฉันชื่อนิธิราบุญยิ่งเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่3มาจากมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาฉันจะมาฝึกงานที่นี่เป็นระยะเวลา2สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาถึง 6 มิถุนา2568 ค่ะ ระหว่างที่ฉันอยู่ที่นี่ฉันได้รับมอบหมายให้มาดูแลคุณ ตอนที่คุณอยู่ที่นี่หากคุณมีเรื่องที่ไม่สบายใจอยากระบายเล่าให้ดิฉันฟังได้เลยนะคะ ดิฉันพร้อมรับฟังค่ะ ดิฉันขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
อืม ได้สิ
เมื่อตอนเที่ยงคุณอมรจิตทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้ว
คุณอมรจิตนั่งตรงนี้นานแล้วหรือยังคะ
สักพักแล้ว มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ พอดีฉันเห็นคุณนั่งมองออกไปข้างนอก เหมือนคุณคิดอะไรอยู่เลย คุณอมรจิตคิดอะไรอยู่หรือเปล่าคะ คุณอมรจิตคะ หากคุณมีเรื่องที่ไม่สบายใจ เล่าให้ดิฉันฟังได้เลยนะคะ เรื่องที่เราคุยกันจะเป็นความลับ จะไม่เปิดเผย เว้นถ้าหากจะเป็นประโยชน์ในการรักษาคุณ ดิฉันจะนำไปบอกแพทย์ อาจารย์ และพยาบาลประจำตึกทราบค่ะ
ไม่อยากเรียนแล้ว กดดัน อยากกลับบ้าน แม่ไม่มีเวลาให้ด้วย
เมื่อสักครู่คุณบอกว่าคุณกดดัน อยากกลับบ้านเป็นเพราะอะไรเหรอคะ
ถ้าบอกไปแล้วจะช่วยได้ไหม
ลองเล่ามาก่อนเถอะค่ะ อย่างน้อยคุณได้ระบายความในใจที่คุณไม่สบายใจออกมาค่ะ
รู้สึกเหมือนมีคนตามฉัน คิดจะทำร้ายฉัน
ตอนนี้ฉันไม่เห็นใครนะคะ นอกจากฉันกับคุณ
เพื่อนบอกว่าจะให้มาหาหมอ ไม่ต้องนอนโรงบาล สุดท้ายก็ได้นอน
แล้วยังไงต่อคะ
น่าเบื่อมาก ที่นี่ให้ทำอะไรก็ไม่รู้ กวาดใบไม้ กวาดอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวัน อยากกลับบ้าน
คุณรู้สึกผิดหวังที่ยังกลับบ้านไม่ได้
ไม่อยากพูดถึงแล้ว ยังไงก็ไม่ได้กลับอยู่ดี
เข้าใจค่ะว่าคุณอยากกลับบ้านตามแผนการรักษาแล้ว คุณต้องเข้ากลุ่มให้ครบ3กลุ่มก่อนนะคะ คุณหมอจึงจะอนุญาตให้กลับบ้านได้ ช่วงระยะเวลาที่คุณอยู่ที่นี่ หากคุณมีเรื่องที่ไม่สบายใจ สามารถเล่าให้ดิฉันฟังได้เลยนะคะ คุณอมรจิตคะ วันนี้ที่เราคุยกัน ดิฉันได้มาแนะนำตัวให้คุณรู้จัก เรื่องการมาฝึกงานที่นี่ และได้รับมอบหมายให้ดูแลคุณ ส่วนคุณก็ได้เล่าเรื่องที่คุณอยากกลับบ้านให้ฟัง ซึ่งต้องรอให้เข้ากลุ่มครบ3กลุ่มก่อนนะคะ คุณหมอจึงจะอนุญาตให้คุณกลับบ้านได้ แล้วคุณทราบไหมคะว่าคุณจะต้องอยู่ที่นี่อีกนานเท่าไหร่ จึงจะเข้ากลุ่มครบตามกำหนดคะ
อีก3 สัปดาห์
ใช่ค่ะ อีก3สัปดาห์ หลังจากที่คุณเข้ากลุ่มครบตามแผนการรักษาแล้ว หากคุณไม่มีอาการผิดปกติใดๆ คุณก็จะกลับบ้านได้แล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ต้องรอให้คุณหมออนุญาตก่อนนะคะ ช่วงที่คุณอยู่ที่นี่ คุณก็พักรักษาตัวและเข้ากลุ่มตามที่กำหนดนะคะ วันนี้เรื่องที่เราคุยกันประมาณ 45 นาทีแล้ว ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกดีที่มีคุณคุยเป็นเพื่อน
ดีค่ะ วันพรุ่งนี้ดิฉันก็จะมาอีก แล้วเราจะมาคุยกันอีกนะคะ
จะไปแล้วเหรอ มาแป๊บเดียวเอง
ยังค่ะ ทุกวันที่ฉันเข้ามาที่นี่ ฉันจะเข้ามาถึงประมาณ8โมงเช้า วันนี้หลังจากที่ฉันจัดการเรื่องอาหารกลางวันของคุณและคนอื่นๆแล้ว ฉันจะมาเข้าร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆค่ะ บ่ายนี้เป็นกลุ่มวาดภาพระบายความรู้สึก คุณอมรจิตสนใจเข้าร่วมด้วยไหมคะ
สนใจค่ะ ขอเข้าด้วย แล้วสามารถเอากลุ่มนี้รวมกับกลุ่มของหมอบอกได้ไหม
ไม่ได้นะคะ กลุ่มที่คุณอมรจิตต้องเข้าเป็นกลุ่มฟื้นฟู ที่ต้องเข้าที่ตึกฟื้นฟูทุกวันจันทร์ตอนบ่ายนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แล้วบ่ายนี้คุณอมรจิตยังสนใจเข้าร่วมอีกไหมคะ
สนใจค่ะ
งั้นตอนนี้เราเข้าไปข้างในกันก่อนดีไหมคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ